รายงานผลการดำเนินงานของอธิการบดี ตามข้อตกลงการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 เพื่อทำให้มหาวิทยาลัยเป็นผู้นำการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพและสุขภาวะแบบองค์รวม สร้างความเป็นอยู่ที่ดีของประชาคมโลก และมุ่งสู่ Real World Impact การสานต่อภารกิจต่างๆ ที่จะขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ด้วยกลไก 3A ร่วมกับการจัดทำโครงการ flagship ให้เชื่อมโยงการทำงานร่วมกันกับรองอธิการบดีฝ่ายต่างๆ ผู้บริหารส่วนงานและหน่วยงาน ทั้งนี้ อธิการบดีมีกำหนดรายงานความก้าวหน้าผลการดำเนินงานต่อที่ประชุมสภามหาวิทยาลัย เพื่อติดตามความคืบหน้า รวมทั้งนำข้อเสนอแนะที่ได้รับจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม มากำหนดทิศทางและปรับปรุงกระบวนการดำเนินงานร่วมกับทีมบริหาร เพื่อพัฒนาให้เกิดประโยชน์กับมหาวิทยาลัย ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 มหาวิทยาลัยกำหนดโครงการ flagship จำนวน 13 โครงการ ซึ่งมีการดำเนินงานในรอบ 3 เดือนดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 มหาวิทยาลัยจัดทำโครงการ flagship จำนวน 4 โครงการ การสร้างงานวิจัยที่สอดคล้องกับความต้องการของประเทศและสังคมโลก ภายใต้ flagship ระบบนิเวศงานวิจัยครบวงจร เพื่อสนับสนุนการสร้างความร่วมมือและเครือข่ายวิจัยที่เข้มแข็ง ให้ร่วมผลิตผลงานที่มี Impact ต่อสังคมและประเทศ ร่วมกับ flagship การให้ทุนสนับสนุนผลงานตีพิมพ์งานวิจัยเชิงรุก 4 ประเด็นสำคัญ flagship เพิ่มศักยภาพโครงสร้างพื้นฐานด้านการวิจัยเพื่อรองรับศาสตร์ในอนาคต ก่อให้เกิดความร่วมมือด้านการวิจัย การเรียนการสอนและการถ่ายทอดเทคโนโลยีกับพันธมิตรที่มีศักยภาพชั้นนำต่างประเทศ และ flagship ที่จะเร่งพัฒนางานวิจัยและนวัตกรรมด้านสุขภาวะของมหาวิทยาลัยสู่เชิงพาณิชย์ ยุทธศาสตร์ที่ 2 มหาวิทยาลัยจัดทำโครงการ flagship จำนวน 2 โครงการ การเพิ่มอำนาจผู้เรียนให้เข้าถึงการศึกษา และมีส่วนร่วมออกแบบการศึกษาที่ตอบโจทย์ความต้องการในปัจจุบัน ด้วย flagship การจัดการศึกษาเพื่อเสริมพลังการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์สำหรับอนาคต โดยดำเนินการในเรื่องต่างๆ เช่น การพัฒนารายวิชา GE+ หมวดวิชาที่เสริมสร้างให้นักศึกษาพร้อมรับมือกับโลกในปัจจุบันและอนาคต และสามารถเรียนรายวิชา Gen Ed ในรูปแบบข้ามสถาบัน เตรียมนำโปรแกรม ChatGPT มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอน เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เรียนรู้ข้ามวัฒนธรรม เพิ่มพูนประสบการณ์การทำงานร่วมกับนักศึกษาต่างชาติ ผ่านการจัดการเรียนการสอนในแบบออนไลน์หรือคอย การให้บริการและจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมแก่นักศึกษาและบุคลากร การเพิ่มจำนวนอาจารย์ให้ได้รับรองมาตรฐานคุณภาพอาจารย์ PSF และ MUPSF อย่างต่อเนื่อง อยู่ระหว่างการจัดทำหลักสูตร sandbox เพื่อตอบโจทย์ความต้องการด้านพัฒนากำลังคนของประเทศในสาขา นวัตกรรมสุขภาพและสุขภาวะแบบองค์รวม ไปพร้อมกับการสร้างความร่วมมือกับผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรม ในฐานะสถาบันร่วมผลิตและจัดการศึกษาในหลักสูตร วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิทยาการขั้นสูงทางชีวการแพทย์และการสร้างสรรค์ธุรกิจสุขภาพ การเพิ่มจำนวนรายวิชาและหลักสูตรออนไลน์ รวมถึงต่อยอดให้กลุ่มเปราะบางเข้าถึงแพลตฟอร์มการเรียนรู้ MUCE การเสริมสร้างระบบนิเวศการเป็นผู้ประกอบการให้กับนักศึกษา นักวิจัยตลอดจนบุคลากรของมหาวิทยาลัย ภายใต้สถาบันเมธีสคูล Flagship การส่งเสริมเครือข่ายศิษย์เก่า ให้มาร่วมพัฒนามหาวิทยาลัย ผ่านการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ยุทธศาสตร์ที่ 3 มหาวิทยาลัยจัดทำโครงการ flagship จำนวน 3 โครงการ Flagship การขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ เพื่อนำผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัย ผลักดันสู่การเป็นนโยบาย ผ่านการให้ทุนสนับสนุนภายใต้ทุน S3 Flagship การเสริมสร้างศักยภาพและถ่ายทอดองค์ความรู้ประเทศกำลังพัฒนา ผ่านการจัดโครงการร่วมกับคู่พันธมิตรในต่างประเทศ Flagship SDG การนำเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน มาเป็นรากฐานพัฒนาศักยภาพนักศึกษาและบุคลากร ภายใต้ศูนย์ CFAL ยุทธศาสตร์ที่ 4 มหาวิทยาลัยจัดทำโครงการ flagship จำนวน 4 โครงการ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพของการบริหารจัดการ สู่ความยั่งยืนให้กับมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยวางกลยุทธ์แบรนด์และการสื่อสาร ภายใต้ flagship แบรนด์มหิดล และการระดมทุน เพื่อยกระดับแบรนด์มหิดลบนพื้นฐานการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนที่จะสร้างคุณค่าให้สังคม Flagship การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ทรัพยากรบุคคลด้วยแนวทางพัฒนา Global Talent อย่างต่อเนื่อง Flagship การธรรมาภิบาลข้อมูลของมหาวิทยาลัยให้ครอบคลุมตามกฎกระทรวง สามารถจัดเก็บข้อมูลของมหาวิทยาลัยให้พร้อมใช้งานทุกพันธกิจและเชื่อมโยงอย่างเป็นระบบ และ flagship การบริหารจัดการองค์กรให้มีประสิทธิภาพ เกิดความคล่องตัวในกระบวนการทำงาน เริ่มต้นจากการนำระบบเทคโนโลยีมาใช้จัดการงานเอกสาร การจัดการงบประมาณให้ยืดหยุ่น และปรับปรุงการหมุนเวียนของเงินทุน เพื่อเพิ่มกระแสเงินสด สร้างความมั่นคงทางการเงิน ผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยจะได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ต้องมาจากการเชื่อมโยงทุกภาคส่วน ที่จะนำมหาวิทยาลัยสู่ Real World Impact